ทีมที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้แหละ ได้แก่ทีมที่สองค่ะ I2S ค่ะ
Run it, run it, run it, run it.
널 좋아하기에 난 사랑이 필요해. 내가 필요해. 내 던지며 춘다. 이런 날 사랑이라고 망설이면서 생각하면서 너를 생각하면서 갑자기 신나게 춤을 춘다.
ว้าว สุดยอด เป็นไงคะใครเมื่อกี้ใครโดด เสียวตกนะเสียวตกต้องเสียวตกด้วยนะเสียวตกไม่ได้เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับทีมชนะเลิศของเราในวันนี้นะคะแน่นอนค่ะเก่งขนาดนี้นะคะเราก็มีทุนการศึกษามามอบให้แน่นอนค่ะสำหรับทีมชนะเลิศในวันนี้ค่ะโอกาสนี้ต้องขอกราบเรียนเชิญค่ะคุณโกสุมนะคะสินเพิ่มสุขสกุลค่ะกรรมการ ผู้จัดการบริษัทล็อกเร่เทรดดิ้งจำกัดนะคะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นทุนการศึกษานะคะ 10,000 บาทนะคะให้กับน้องๆทีมชนะเลิศในวันนี้ค่ะพร้อมด้วยนะคะประกาศนียบัตรนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะหนังสือนะคะดีๆนะคะจากนะคะคุณนัทของเรานั่นเองนะคะมองทุกอย่างจากทุกมุมนั่นเองนะคะโอกาสนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะพรีเซนเตอร์คนเก่งของเรานะคะคุณนัทศักดาทรขึ้นถ่ายรูปนะคะเป็นที่ระลึกด้วยค่ะนี่ สุดยอดเลยอ่ะ เก่งมากๆเลยสำหรับแชมป์ของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็นะคะขอเรียนเชิญนะคะคณะกรรมการนะคะถ่ายรูปนะคะด้านบนเวทีด้วยแล้วก็นะคะพี่ๆนะคะทีมงานบริษัทล็อกแรกเทรดดิ้งจำกัดค่ะกราบเรียนเชิญด้วยนะคะขึ้นถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านด้วยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญคณะกรรมการให้น้องๆนั่งด้านหน้าแล้วกันเนาะคณะกรรมการนะคะอยู่ด้านข้างเลยละกันเดี๋ยวแบ่งมาด้านนี้นิดนึงขยับมาด้านนี้ก็ได้ค่ะ นี่ เรียนเชิญเลยนะคะเป็นภาพที่ระลึกกันสำหรับงานในวันนี้นะคะกรีนนัทกรีนแจ็คพอตค่ะ นะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะทีมรองชนะเลิศด้วยนะคะ YOU ค่ะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ YOU นะคะ มาด้านขึ้นมาได้เลยนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะสำหรับกิจกรรมพิเศษในวันนี้นั่นเองค่ะ น้องๆ YOU เดี๋ยวด้านหน้าเลยลูก นั่งได้เลยนะคะบริเวณด้านหน้านี่ค่ะ เรียกว่าเป็นนะคะน้องๆที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะมาร่วมประกวดนะคะเรียกว่านะคะทั้งเรียนทั้งมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมพิเศษแบบนี้นะคะก็เลยให้น้องๆนะคะ Popular Vote ก็โอ้โหก็ได้หมดเลยนะคะสำหรับหนุ่มๆนะคะวันนี้เรียกว่าฝีมือเก่งมากๆเลยนะคะและที่สำคัญค่ะ กิจกรรม Green Nut Green Jackpot นะคะลุ้นทองลุ้นเที่ยวเคี้ยวเพลินของเราก็ได้เดินทางนะคะมาถึงนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วแต่ขอย้ำนิดนึงนะคะสำหรับดีนัทนะคะอย่าลืมนะคะไปลุ้นกันนะคะเขียนชื่อที่อยู่เลยนะคะบนนะคะซองกรีนนัทนะคะมาที่ตู้ปน20คลองจันทร์กรุงเทพ10240ค่ะและตอนนี้ขอเชิญน้องๆนะคะที่ร่วมแข่งขันทุกทีมนะคะด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะทุกทีมนะคะด้านหน้านะคะบริเวณด้านล่างตรงนี้ ทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3ทีมนี้ทีมที่เท่าไหร่คะ12ใช่ไหมคะ น้องๆอยู่ไหนกันบ้างนะคะมาเลยค่ะถ่ายรูปกันนะคะ เชิญเลยนะคะน้องที่อยู่นะคะที่มาประกวดนะคะด้านโน้นเดี๋ยวมาด้านหน้าเลยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสำหรับกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะทุกทีม น้องๆอยู่ด้านโน้นมาเลยลูก ใครที่รู้ตัวว่าประกวดเมื่อสักครู่นี้นะคะด้านหน้าเลยค่ะ นี่กันนะคะ น่ารักสุดๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่มีความสามารถแบบนี้นะคะ นั่งก็ได้นะคะหรือว่าขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก็ได้นะลูกนะ ด้านบนยังมอมีที่นิดหน่อยขึ้นมาเลย ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่ในกล้องนะคะ ถ่ายออกมาต้องเห็นเรานะคะทำยังไงก็ได้นี่ขึ้นมาเลยลูกนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นภาพที่ระลึกเลยสำหรับกิจกรรมดีๆในปีนี้นะคะ Green Nut Green Jackpot นะคะลุ้นทองลุ้นเที่ยวเคี้ยวเพลินนั่นเองนะคะปีนี้ลุ้นรางวัลนะคะสร้อยคอทองคำมูลค่า 500,000 บาท 1 รางวัลนะคะลุ้นไปทัวร์ญี่ปุ่นนะคะอีก 3 รางวัลรางวัลละ 75,000 บาทนะคะแล้วก็ยังมีทองคำด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยว1 2 3จะยิ้มนะคะ1 2 3ยิ้มก่อนเดี๋ยวค่อยเฮนะคะเอาแบบดีใจสุดๆดีใจดีใจ ดีใจมาก และ1 2 3เย่เลยนะ1 2 3 ด้านล่างเย่ด้วยกล้องจับด่วนนะคะ เอามาอีกหนึ่งรอบเย่ดังๆค่ะ1 2 3เย่ บางคนเย่แอบแฝวเย่ แต่หน้ายิ้มอย่างนี้นะจ๊ะ เลิศมากนะคะ ถ่ายค่ะถ่าย ขอส่วนตัวนะ นะคะนี่ก็เป็นภาพที่ประทับใจเลยนะคะสำหรับนะคะน้องๆที่มีความสามารถมาร่วมนะคะประกวดในเวทีนี้ เชื่อว่านะคะน้องๆที่บอกว่าวันนี้ค่ะไม่ได้รางวัลพี่หนุ่ยเชื่อค่ะว่าเวทีต่อไปคุณได้รางวัลแน่นอนนะคะเพราะว่านะเราได้ขึ้นเวทีบ่อยๆรับรองว่านะคะมีความสามารถเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการถ่ายภาพนะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณโกสุมขอบคุณคุณนัทและขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็นะพี่ๆจากบริษัทล็อกเล่แล้วก็น้องๆทุกคนค่ะและสำหรับกิจกรรมในวันนี้อย่างที่เราบอกกันนะคะ